สวัสดีครับอยู่กับผมไซซีนะครับผมและตอนนี้ก็ใกล้จะ re-rank แล้วนะครับซึ่งใน patch นี้ตำรา Billow ของผมเนี่ยก็หมดแล้วนะครับผมได้สอนไปจนหมดแล้วและใน patch หน้า Billow จะได้รับการ buff นะครับผมซึ่งในอนาคตผมก็จะทำคลิปแนวทางและเซตไอเทมใหม่ต่างๆของ Billow ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับ patch หน้าสำหรับ patch นี้ผมก็จะเอาไฮไลท์ช็อตสวยๆและการเดินทางของ Billow เม็ดส้มของผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ซีซั่นหน้านะครับแล้วเจอกันครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE แอด Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า สองแสน คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
โอ้ยเหี้ยพี่พลาดว่ะยกไม่โดนอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ ไปมาอยู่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 
โอ้ตายเอ้ย
เฮ้ยสวยสวยสวย
ตามตามตามดิตามดิ
ตามอยู่ตามอยู่
พี่นนท์พี่นนท์ครับ
หมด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 
พี่เดียตายเอาดิ
ปล่อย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 
สวยสวย
สวยสวย
เฮ้ย
ยังลำอยู่นะตายสิเฮ้ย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 ตายสิเฮ้ยยังไม่ตายบ้าไปแล้วสัตว์แล้วไปต่อและ mega kill พระเจ้า ไซซี่บิลโล
เฮ้ยอะไรอันนั้นอะอันนั้นอะไรอะอันนั้นอะไรอะ เฮ้ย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  เชี่ย เชี่ย
บิลโล
ไอ้สัตว์หนึ่งสี่
และ mega kill พระเจ้า
บิโล ดูดิหนึ่งสี่ทำไมอะ ทำไมอะทำไมอะ ทำไม ทำไม ไอ้อะ บอส
เฮ้ย หลาม เฮ้ยหลามดิวะ เฮ้ยหลามดิวะ หลามดิวะ
มาละมาละ
เมททีผิดมาได้เตรียม สตรีมสตรีม
เตรียมเตรียมตัว
ไปไปไปเอาเลยเลย
ช่วยยิงช่วยยิง
เอาให้หมดแล้วเว้ยทำให้หมดแล้วเว้ย
หมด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 
ยีน่ายีน่าเอาเมกาเมกาเมกา
เมกาเลยเมกาเลย
ขอดิขอดิขอดิปล่อยได้ปะปล่อยได้ปะ โอ้โอ้ยพี่กินงาน
ที่มาเก็บงานครับผมเอ้หรือว่ามัน mega kill วะเมื่อกี้เออวะ mega kill จริงด้วย <laughs> ยังไม่เคยเห็นใครโชว์ท่าไอ้นั่นเลยว่ะ Billow flicker โชว์หน่อยดิในตี้เราเนี่ยอยากเห็นว่ามันทำยังไงวะไอ้ที่มันแบบพุ่งไกลๆอ่ะ
แรงบ้าเว้ย
อันนี้อยู่
ได้เลยเลยเลยเอา
วิวิ วิจิ
ช่วยด้วย
เราไปช่วย
ไปเนาะไปพี่
นี่ไง
ไป
เรียบร้อยพี่กิตทำไมเห็นปะเนี่ย
เอาเลยล่างไปอยู่ ไอ้ลิเตอร์ลิเตอร์ มันจะดักแบบเดียว
มีติ๊บว่ะเฮียตรงกลางอมคีบแน่เลย กูมันก็เอานะ
แล้วมันยังไม่สลับอ่ะพี่ไปเล่นบนต่อหรอ
พี่พี่พี่ ยันดิเนี่ย เอาแข็งเข้ามาเนี่ย
พี่ดีตายแล้ว
จะตายหมดแล้วนะจะตายหมดแล้วนะ
คีร่าคีร่าไปแอลขวา
คนเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกัน สบายเนาะไอ้นั่นน่ะ
อ่าเอ้ยคนดูคนดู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  มุมนี้เม็ดส้ม มุมนี้เม็ดส้ม ฮึบ มาโอ้โหหมดดง
เฮ้ยไม่ได้ฟาร์ม
ต้องถอยพี่ถอยถอยถอย
เฮ้ยดูดิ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 ดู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 
ไปกูต้องไปสวย
สวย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 
เออ
จะรอเฮ้ยพี่สองสองวิพี่ยกได้ป่ะได้
หาคนพี่หน่อยพี่
เอ้ยหมดแล้วติดติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
สวยพี่
สวยพี่น้องสวยพี่ ลงล่างสอง
เฮ้ยขนาดติขนาดติ
เออไปบนนะ
ตบนตบน
ระวังนะ
สวยสวยสวยพอแล้วพอแล้ว
ผมเทปได้ผมเทปได้ผมเทปได้
พี่ดูหน่อยดูหน่อย ไหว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 
มาผมมาผมมาผมมา
ไอ้คนจะตายนะเว้ย
สวยสวย
เฮ้ยเอาอันนี้ได้นะเว้ย
พอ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 
ไอ้เว็บผิด
โอ้ยเฮียพี่แบบงัดเร็วไปว่ะเขาแปะว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหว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 
สวยไม่ตาย
ตาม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 
เฮ้ยจบแม่เลยอย่ากลางไอ้ทำกลางไม้ไหม
กลางกลางกลาง
ล่างล่างล่างบนล่าง
มันมันมันติดมันติดมันติดเฮ้ยมันติด
เฮ้ยกูเกือบตายเหี้ย
รับกูหน่อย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 
ตะจวดฟิกตะจวดฟิกตะจวดฟิก
ไอ้ตายเฮียเฮ้ยเฮียขอโทษเพื่อน
เดียว
พี่พี่แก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 หลุดแกหลุดแกหลุด
ตายบัวเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
โดนดูดว่ะ
ใหม่มาบ้าใหม่มาบ้าใหม่
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่ไกลผมอยู่ไกลพี่
ให้ให้ได้แค่ก่อ
เฮ้ยชายซีเล่นได้อยู่อ่ะ
โอ้โห
พี่หมดว่ะ
สวยดูแปะแล้ว
ทีนึง
ผมไม่ตาย
ผมอยู่พี่โอผมอยู่พี่โอ
พี่พี่พี่เอาเอาเอาพี่กันหน่อย
มาอยู่เล่นกลางหน้าเล่นกลางหน้าเล่นกลางหน้ามันจ่ายไปหมดแล้ว
อมสวยพี่
แล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาแกงเอาแกง
แก๊กตายแก๊กตายแก๊กตายไหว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 พี่ผมฟรีจัด
สวยสวยสวยน้องสวยสวย
เออตายหมด
อะไรวะน่า โอเคอาไถฮะ ไม่น่ารอดนะ กระตัดเทน โอเค <laughs> ขออีกตัวได้ปะมันอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนอุ้ยเจอเจอเจอ ถวายวิญญาณเพื่อผมได้ไหมทุกคน เฮ้ยอย่าหนี โอเค mega kill อ่ะ เวทจัด
เฮ้ย มันเวอร์ไปปะวะ
อันอีกทีนึงแต่ไม่รอดแล้วล่ะ
เฮ้ยอันนั้นปลาไหลหรือเปล่านะ อันนั้นปลาไหลหรือเปล่า
ยังไงยังไงโอ้ยังไงยังแกล้งบ้าแกล้งบ้าได้อยู่นะแกล้งบ้าได้อยู่นะเฮ้ยมันมั่วอยู่ แกล้งบ้าอยู่จุ๊บจุ๊บ
โอ้บ้าบ้าจัดดูดิดูดิโอ้โหเราเป็นฟอเรนเลยดูดิ
โหดเกินโหดเกิน
โอ้โหเกินไปวะ
โอ้
ผมไม่มีอันตีว่ะพี่
พี่พี่เอาเอา
เอาได้อยู่
เยอะ
เฮ้ยโดนว่ะไอ้เหี้ย
ช่วยนัวช่วยนัว
เหลือทีเดียวอ่ะ
ช่วยนัวอยู่ช่วยหันเตะเท้าอยู่ ไหลไป
โอ้สวยงาม
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะคลั่งคลั่ง
เฮ้ยแอนนาเรชั่น
เฮ้ย
โดน solo queue อ่ะดิอันเนี้ย โอ้โหแต่ตอนนั้นคือจะไปโซโล่หนึ่งสี่เขาเลย
เฮ้ย
โอ้โหแล้วเดี๋ยวแกล้งบ้าเลยวะ แล้วแกล้งบ้าจริงช่วยอ่ะช่วยอ่ะ
หนุ่มทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่รู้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 
เอาไปเอาไปเอาไป
เป็นไฟ SiNEz กับฉลามเม็ดส้มผมไม่เป็นบุญตาผมแล้วเว้ยเฮ้ย ฉลามดิวะฉลามดิวะบอลรับฉลาม โอ้โหคิววัดคิวอ่ะไอ้หลามดิน้องหลามดิ เวอร์จัด
นอนวัด เปิดก่อนได้ปู่ด้วยเอา เออ ตัวละคิว โอ้โห เซตกันตายติ๊บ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 โอ้โห
Double kill.